สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีท่านไหนสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พบกับทรายอีกแล้วนะคะ วิดีโอวันนี้เนี่ยทรายจะมารีวิว น้องคนนี้ค่ะ Cartier นั่นเองนะคะ เป็นวิดีโอที่หลายคน รีเควส กันมามากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ทรายทำ vlog ไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการแบบไปช้อปปิ้งเฉยๆนะคะ คือไปเห็นว่าทรายซื้ออะไรมีอะไรในช็อปเฉยๆ แต่ว่ายังไม่เคยเอามารีวิวให้เพื่อนๆเห็นกันเลย วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ทรายจะมาพูดถึงแบรนด์ Cartier นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะเอาไอเทมต่างๆที่ซื้อมาเนี่ยมารวบแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสอยอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็เหตุผลในการซื้อแล้วรวมไปถึงปัญหาในการใช้งานต่างๆ หรือว่าข้อควรระวังสำหรับคนที่ดูแล้วสนใจอยากจะไปซื้อในไอเทมแต่ละชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ชริง เรามาทำความรู้จักกับ Cartier เล็กน้อยแล้วกันนะคะ เล็กน้อยจริงๆ เพราะว่าทรายคิดว่าเรื่องของประวัติเต็มๆยาวๆ เป๊ะๆอะไรเงี้ย เพื่อนๆไปหาดูหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตมีเพียบนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะแนะนำเล็กๆสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้น อาจจะเคยได้ยินชื่อแต่แบบไม่รู้มันขายอะไรหรือว่าแบรนด์นี้คืออะไรนะคะ ก็จะบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ Jewelry นะคะ มาจากฝรั่งเศสค่ะ ประวัติยาวนานเป็นร้อยปีนะคะ เด่นดังในเรื่องของการทำ High Jewelry นะคะ Jewelry ถ้าเราแบ่งคร่าวๆเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สาม อย่างละกันนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือจะเป็นพวก costume jewelry หรือว่า fashion jewelry นะคะ สองอันนี้ก็จะเป็น material ที่ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่มาไวไปไวนะคะ ก็จะมีราคาที่ไม่สูงมากนะคะ เป็นชิ้นที่เหมือนแบบใส่ไวๆ ใส่เล่นๆ ใส่แล้วเบื่อแล้วเดี๋ยวก็ทิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบ costume jewelry นะคะ แล้วก็จะมี Jewelry ที่เราเรียกกันว่า fine jewelry นะคะ fine jewelry เนี่ยเขาก็จะมีวัสดุตกแต่งวัสดุในการขึ้นตัวเรือนที่ค่อนข้างมีคุณภาพมีราคาสูงนะคะ เช่น ทอง เงิน แพลตินัม หรือว่าจะเป็นพวกเพชร พลอย ไข่มุก อะไรแบบนี้นะคะ พวกที่มันมีคุณค่ามีราคาในตัวเองอยู่แล้วแบบสูงๆหน่อยนะคะ ส่วนอีกขั้นหนึ่งขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะเรียกว่า High Jewelry นะคะ High Jewelry ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับชั้นสูงหรือเครื่องประดับที่ราคาแบบเวอร์วังมากๆ เครื่องประดับแนวประเภทชุดเครื่องเพชรใหญ่ๆ หรือว่ามงกุฎเพชรอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบอย่างนั้นไปเลยนะคะ พวกนี้ก็จะเรียกว่า High Jewelry Cartier เนี่ยเขาก็โด่งดังในเรื่องของ High Jewelry นะคะมาก่อน แล้วก็มีการขยายตลาดมาในส่วนของที่เป็น Fine Jewelry นะคะ ซึ่งวันนี้ไอเทมต่างๆของทรายเนี่ยก็จะเป็น Fine Jewelry นะคะ ก็คือไอเทมที่ทำมาจากทองและเพชร ซึ่งไม่ได้เยอะมาก ไม่ถึงขั้นเป็น High Jewelry นั่นเองนะคะเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันนะคะทรายเล่าในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานอะไรกับ Cartier นะ อันนี้คือคือสิ่งที่เราซื้อของเราเองเลย เราก็จะเป็นตัวแทนของคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับ Cartier หรือว่าเล็งไว้แต่ยังไม่รู้ว่าจะแบบเริ่มยังไงดีนะคะ Cartier เนี่ยสิ่งที่คนซื้อกันเยอะๆนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือ แหวนนะคะ แล้วก็กำไล ซึ่งวันนี้ที่ทรายจะมาให้ดูของทรายเองเนี่ยมีสามอย่างนะคะ คือมีสร้อยคอด้วย เราจะมาเล่าให้เพื่อนฟังก่อนละกันว่าตอนที่เราอะเริ่มที่จะแบบตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยอยากจะมี item ของ Cartier สักอันหนึ่งเนี่ยทรายเลือกเป็นแหวนก่อนนะคะ เพราะว่าแหวนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ราคาจับต้องได้ ไม่สูงจนเกินไป คือเราสามารถซื้อสิ่งที่ราคาน้อยก่อนเป็นการลองเชิงตัวเอง แล้วก็อาจจะค่อยๆไต่ระดับขยับขึ้นไปได้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกของกำไลอย่างเงี้ยมันก็จะแบบราคาค่อนข้างสูงกระโดดขึ้นไปอีกนะคะ อย่างแหวนเนี่ยจะอยู่หลักหมื่นกำไลเนี่ยจะไปหลักแสนเลยทีเดียวนะคะ ชิ้นแรกที่ทรายซื้อนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นชิ้นแรกของใครหลายๆคนเหมือนกันนั่นก็คือเจ้าแหวนวงนี้นะคะ Cartier Love Ring นะคะ คอลเลกชันเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันที่แบบทำให้ Cartier เป็นที่รู้จักในหมู่ของคนวงกว้าง เป็นคนทั่วๆไปที่แบบพอจะมีกำลังทรัพย์ซื้ออะไรเงี้ยก็จะมาตกที่แหวนก่อนนะคะ Love เนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์ประมาณว่าแบบมันเป็นแหวนสำหรับคู่รัก ถ้าเป็นตัวของกำไลเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ handcuff นะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบเหมือนกันเลย เหมือนเอากำไลมาย่อส่วนให้เหลือเท่านี้แล้วกลายเป็นแหวนนะคะ สังเกตดีๆก็จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆพวกสกรูนะคะ แต่ว่าคือไม่สามารถไขใดๆได้ แค่เป็นลายปั๊มลงมาเฉยๆนะคะใจว่ามัน unique มากเลยนะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วใครใส่ก็แบบดูดีอะทุกคนมันดูดีจริงๆนะ มันเป็น band สีทองเฉยๆ แต่ก็ดูมีอะไร <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เป็น item ที่น่าจะเป็นชิ้นแรกๆของหลายๆคนนะคะ Cartier เนี่ยเขาจะมีสามสีนะคะ ก็คือจะมีสี Yellow Gold วัสดุก็จะเป็น Yellow Gold นี่แหละ แล้วก็ Pink Gold นะคะ ก็จะเป็นทองเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นออกติดเจือชมพูหน่อย แต่ว่า Pink Gold ของ Cartier เนี่ยมันจะเหมือนทองโบราณบ้านเราอะที่เราไปนึกถึงทองสมัยสุโขทัยอะไรแบบนี้ที่จะออกเป็นสีแบบคล้ายๆลมๆติดแดงนิดหน่อยอะไรแบบนี้ซึ่งทรายชอบมากเลยค่ะ มัน complement กับสีผิวทราย <laughs> คือมันแบบใส่แล้วสวยอะค่ะทรายใส่สีเหลืองแล้วแบบก็ใส่ได้แต่ไม่สวย พอใส่ pink gold เข้าไปทุกคนแบบอู้เอานี้แหละเอาสีนี้แหละ ก็เลยอยากให้ทุกคนไปลองด้วยนะคะ ว่ามันเข้ากับเราไหม ต้องลองก่อนนะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ เขาจะเรียกเป็น white gold นะคะ แต่ว่าทรายไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็น white gold กับแพลตินัมผสมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ได้ฟังมานะ มันจะเป็นเหมือนส่วนผสมที่มีความมีแพลตินัมอยู่ข้างในด้วยนะคะ ของทรายเนี่ยเครื่องประดับของ Cartier ทรายเลือกเป็นสี pink gold หมดเลยนะคะ pink gold หรือว่า rose gold ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะ ทั้งสามสีนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบอะไรนะคะ ส่วนตัวทรายชอบ pink gold ที่สุดนะคะ อันนี้มันจะเป็นแหวนที่แบบใส่ได้ในชีวิตประจำวันเลย แล้วก็แบบเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายมาก เข้ากับบุคลิกคนได้ง่ายมากเนี่ยทรายแต่งตัวแบบโคตรหวานเลยอะแต่ใส่แหวนอย่างเงี้ยก็คือก็ยังขึ้นอยู่นะคะ ในบรรดาแหวนที่ทรายซื้อมานะคะ ก็จะมีอีกสองวง ซึ่งเป็นแหวนแต่งงาน คือเราจะบอกว่า Cartier เนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบดึงขึ้นมาในหัวของหลายๆคนเลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการหาแหวนแต่งงานหา wedding band หาแหวนเพชรอะไรแบบนี้นะคะ ของทรายก็มีเลือกเป็นแหวนแต่งงานนะคะ เป็น wedding band เอาไว้สองวงนะคะ อยู่ในนี้ยังไม่เคยเอาให้ใครดูเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าจะใช้ในงานแต่งงาน แต่ว่าก็เอามาอวดในคลิปนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะทรายตัดสินใจซื้อเป็น Cartier เพราะว่าทรายอยากได้แหวนที่ใส่คู่กับต้น คือมันไม่ใช่แหวนเพชรเราซื้อเป็น Wedding band Wedding band ก็คือสิ่งที่จะติดกับนิ้วของเราไปตลอดเวลา เวลาที่เราไม่ใส่แหวนเพชรที่มันเป็นเพชรชูอะค่ะ เพราะว่าไอ้แหวนเพชรชูมันก็ไม่สามารถที่จะแบบเข้ากับเสื้อผ้าได้ทุกลุคหรือแบบใส่ในชีวิตประจำวันบางทีเดี๋ยวแบบกระแทกไปกระแทกมาเพชรหายอะไรแบบนี้ร้องไห้ตายเลย อันนี้จะเป็นแหวนของทรายนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเพชรอยู่ตรงกลางอันนึง แล้วก็ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Love ปกตินะคะ ก็คือ Love ปกติเนี่ยก็จะมีความหนากว่า เทียบขนาดกันเห็นไหมคะ ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบที่มีเพชรอยู่หนึ่งเม็ดตรงนี้นะคะ คือทรายอะตั้งใจที่จะเอาอันนี้เลย เพราะว่าทรายเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับสีทอง แล้วการที่แหวนเพชรมันเป็นสีเงินน่ะ บางทีมันไปด้วยกันไม่ได้กับทั้งชุดหรือลุคที่เราอยากจะได้ทรายก็เลยคิดว่าตัวเองอะต้องมี Wedding Band สีทองสักอันหนึ่ง ก็เลยได้เป็นน้องคนนี้มา ถ้าใส่จริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแหวนแต่งงานของเรา สวย คือจริงๆแล้วอะถ้าจะยังไม่ได้แต่งงานแต่อยากซื้อให้อะก็คือซื้อได้ <laughs> ส่วนตัวทรายอะคิดว่าการให้ของขวัญกันอะไรแบบนี้มันก็เป็นการทำให้แบบชีวิตคู่ของเรามันแบบมัน happy ขึ้นนะ หรือเราใส่คู่กันแบบนี้ก็คือก็สวยเหมือนกันเห็นไหมคะ คือมันสามารถที่จะแบบ stack กันแล้วแบบดูแบบไม่เยอะไปแล้วก็ดูไม่เวอร์ไป คือทรายชอบมากเลยทรายชอบแหวนรุ่น Love มากนะคะ คือเป็นรุ่นที่ทรายอะแนะนำเลยว่าทุกคนควรจะมี แล้วเราอยากจะไปดีไซน์อื่นอะไรแบบเนี้ยก็ไปแต่ว่ายังไง Love ต้องมี <laughs> แล้วก็อีกวงนึงนะคะก็จะเป็น Wedding Band ของต้นนะคะ คือทรายอ่ะก็ให้เขาดูแบบแหวนที่ตามร้านเพชรทั่วๆไปนะคะ กับแบบแหวนตามพวกแบรนด์อะไรแบบเนี้ยเขาก็มาตกลงปรงใจที่ Cartier นะคะ เนื่องจากว่าทรายมีเครื่องประดับ Cartier เยอะต้นก็แบบอยากจะใส่อะไรที่มันเหมือนกันกับของทรายด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยได้เป็นวงนี้มานะคะ ก็คือ Love Ring นะคะ เป็นเพชรอันเว้นอันกับสกรูนะคะ ก็จะมีเพชรอยู่ทั้งหมดสามเม็ด ซึ่งแหวนของต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกับแหวน Love ของทรายอันนี้นะคะ ก็คือจะมีความหนา ซึ่งมันก็จะหนาเหมือนกันกับเจ้าตัวนี้นะคะ แหวนวงแรกของทรายเนี่ย คือเป็นไซส์เดียวกันหนาแบบนี้เหมือนกัน มันเหมาะกับผู้ชายนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขาคงไม่ใส่อะไรที่แบบบางๆเหมือนของเรานะคะ แหวนแต่งงานของเรานะคะ เดี๋ยวให้ต้นลองให้ดูนะคะ นี่นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับแหวนที่เรียกว่า Wedding Band ของเรานะคะ ถอดเร็ว
หน้ามาอีกแล้ว
เสร็จแล้วครับ ไปได้ บาย
ได้
ซึ่งก็คือปลายปีนี้นะคะทุกคนทรายได้ฤกษ์แต่งงานแล้วค่ะ แหวนของ Cartier นะคะก็จะมีอีกสองรุ่นนะคะที่ทรายรู้สึกว่าเตะตาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แต่ยังอยู่ในขั้นตอนที่แบบสองจิตสองใจว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะคะก็คือยังไม่ซื้ออีกสองรุ่นล่ะก็จะเป็นรุ่นของตะปูนะคะซึ่งทรายมีกำไลตะปูอวดเลยละกันอีกรุ่นหนึ่งที่ฮิตมากๆก็จะเป็นรุ่นตะปูนะคะซึ่งทรายไม่มีแหวนแต่ว่ามีกำไลวงนี้นะคะอันนี้จะเป็นกำไลไซส์เล็กนะคะก็คือเขาก็จะเหมือนแหวนแหละมีแหวนหนาแล้วก็มีแหวนอันเล็กใช่ไหมกำไลก็เหมือนกันกำไลก็จะมีเป็นกำไลอันเล็กอย่างนี้ด้วยนะคะอันนี้เพิ่งออกมาไม่กี่เดือนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแบบไม่มีเพชรนะคะแต่ว่าตอนนี้เขามีแบบมีเพชรแล้วซึ่งราคาก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าทรายรู้สึกว่าซื้อแล้วมัน complete กว่าคือจ่ายเงินเพิ่มอีกหน่อยแล้วก็เราได้เป็นแบบมีเพชรมันดีกว่าเยอะเลยอะ <laughs> คือถ้าเราซื้อกำไลตัวใหญ่อะราคามันจะสูงมากทรายรู้สึกว่าแบบทรายใส่อันใหญ่มันดูไม่ค่อยเข้ากับทรายเท่าไหร่กับบุคลิกกับเรื่องของเสื้อผ้าที่ใส่เนี้ยทรายรู้สึกว่าทรายใส่อันเล็กน่ารักกว่ามันน่ารักมากจริงค่ะทุกคนวิธีใส่อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบง้างได้คือมันบิดได้แบบเนี้ย ทรายจะใส่ให้ดูนี่ แค่นี้ เรียบร้อย เห็นไหมน่ารักเข้ากับทราย <laughs> สำหรับรุ่นตะปูเนี่ยมันก็จะมีแหวนเนาะแหวนก็ดังเหมือนกันแหวนก็จะมีแบบไซส์บางกับไซส์หนาเหมือนกันแต่ว่าทรายอะดูแล้วทรายรู้สึกว่ายังดีกว่า <laughs> นะคะตะปูเนี่ยไม่มีข้อจะติเลยค่ะแต่ว่าติตัวเองเรื่องนึงก็คือตอนที่ไปเลือกซื้ออะดันเลือกซื้อไซส์ที่มันพอดีเกินไปคือทรายอะข้อมือค่อนข้างเล็กค่ะคือทรายสามารถใส่ไซส์สิบสี่ของเขาได้แต่สิบสี่อะก็คือพอดีเป๊ะเลยนะ <laughs> แล้วก็คืออันเนี้ยก็คือจะเลื่อนไม่ได้เลยไซส์ที่สมควรจริงๆก็คือสิบห้าซึ่งอันเนี้ยก็คือสิบห้านะคะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ประมาณนึงนะคะแบบนี้คือกำไลของเขาอะค่ะมันจะเป็นลักษณะรูปไข่นะคะปกติแล้วถ้าเป็นพวกกำไลทั่วๆไปเราก็จะเห็นว่ามันเป็นวงกลมเนาะแต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นวงรีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนกระดูกแบนเนื้อแบนนะคะมันก็จะเป็นรูปวงรีแต่อย่างของทรายอะทรายเป็นคนข้อมือกลมอะพอมันเจอวงรีเข้าไปมันก็จะมีความแบบขัดๆนิดนึงนะคะจริงๆแล้วเขาตั้งใจออกแบบมาให้คนส่วนใหญ่แหละเพราะคนส่วนใหญ่จะแบบข้อมือแบนๆหน่อยของทรายมันดันมีเนื้อตรงนี้มาเลยทำให้มันกลมๆกลายเป็นว่ามีปัญหากับการใส่กำไลไปซะงั้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการเลือกไซส์นี้มามันเล็กไปนิดนึงนะถ้าไซส์ซื้อใหม่ได้ไซส์ก็จะเลือกเป็นไซส์สิบหกให้มันสามารถที่จะแบบดิ้นได้มากกว่านี้ค่ะตอนนี้คือดิ้นได้สุดอะก็คือสุดแค่นี้เลยถ้าเป็น stack กับอย่างอื่นเช่นกำไล Love หรือว่าแบบไอ้สร้อยข้อมือ วี ซี เอ อะไรแบบนี้มันก็โอเคแต่ว่าถ้าเราจะใส่กับนาฬิกาทรายยังรู้สึกว่าเหลือพื้นที่สำหรับข้อมือน้อยเกินไปซึ่งจะบอกว่าเรื่องของไซส์เนี่ยก็มีปัญหาทั้งตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวกำไล Love เลยกำไล Love ทรายซื้อเป็นรุ่น Regular นะคะก็คือรุ่นที่เป็นความหนาปกติของเขานะคะหน้าตาแบบนี้กล่องแบบเวอร์วัง เขาก็จะเป็นฐานวางกำไลแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวไขควงของเขานะคะ ซึ่งเราต้องใช้คู่กันกับกำไล สิ่งที่ห้ามเลยก็คือห้ามทำเจ้าไขควงนี้หายนะคะ หายเมื่อไหร่ก็คือจบเลยชีวิต เพราะว่าเราต้องใช้สิ่งนี้ในการไขเจ้าตัวกำไล Love ตัวนี้นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นกำไลที่แยกออกมาสองท่อนค่ะ เดี๋ยวทรายไขให้ดู มันจะมีน็อตที่ไขได้อยู่สองฝั่งนะคะ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นน็อตปลอม สังเกตดีๆข้างในเขาจะมีเหมือนแบบมันจะเป็นตัวดันอยู่ข้างในอีกทีนึงมันเป็นเรื่องของตัวสกรูของเขานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีผลกับเราเวลาที่เราเลือกซื้อไซส์ของกำไลเนี่ย เพราะว่าข้างในมันก็เหมือนแบบเป็นพื้นที่ที่ต้องแหว่งเข้าไปหน่อยใช่ไหม ไขเสร็จแล้วก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกอะเคยฟังหลายๆคนบอกว่าคือมันเป็นกิมมิคของเขาอยู่แล้วว่าแบบมันควรจะต้องมีคนช่วยในการใส่คือใส่คนเดียวอะใส่ไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ทรายอะก็ด้วยความที่ต้นก็ไม่ค่อยได้อยู่ช่วยให้ความช่วยเหลืออะไร ทรายก็เลยต้องพยายามเองนะคะ แล้วทรายก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นน่ะ เราสามารถใส่เองได้นะคะ คือเราอะต่อมันให้เข้าข้อแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ดันกับหน้าอกหรือว่าดันกับพุงก็ได้แล้วแต่นะคะ จากนั้นก็ไข พอไขข้างนึงได้นะคะ อีกข้างนึงมันก็จะแบบง่ายเลย เนี่ยใส่ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย ก็ไม่ได้ใส่ยากเหมือนอย่างที่ใครๆบอกนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องนึงที่พูดกันในอินเทอร์เน็ตเยอะมากว่าแบบกำไล Love เนี่ยใส่แล้วห้ามถอดออก หรือว่าปีนึงให้ถอดออกได้ไม่เกินสองครั้งอะไรแบบนี้ ซึ่งใส่ว่าเกินไป <laughs> มันไม่ถึงกับขนาดนั้นนะ ใส่ก็ใส่ถอดบ้างเนี่ยน่าจะถอดไป สี่ห้ารอบแล้ว คือเข้าใจว่าการถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกลียวมันหวานนะคะ มันจะล็อกไว้ไม่อยู่แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายนะคะ เราก็ไม่ได้ถอดเข้าถอดออกบ่อยขนาดนั้น แต่ว่าไอ้การที่แบบปีนึงถอดได้ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเราว่ามันเกินไป ก็ไม่ต้องถึงกับขนาดนั้นนะคะทุกคน เราสามารถที่จะถอดออกมาหรือมาเช็ดทำความสะอาดหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเวลาเราซื้อเนี่ยเขาก็จะมี cleaning kit ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ต้องทวงนะคะ เพราะว่าบางทีอะของขาดมีนะคะ เราก็ต้องบอกกับ เอส เอ คนที่เราซื้อไว้ว่าแบบเฮ้ยเราจะเอานะ แล้วเดี๋ยวถ้าของมาให้เขาโทรตามให้เขาแจ้งอะไรแบบเนี้ยสำหรับกำไลอย่างที่ทรายบอกไปว่าด้วยความที่มันเป็นวงรีถ้าใครที่แขนเป็นเหมือนทรายก็คือแขนมีความกลมมากกว่ารีนะคะ อาจจะต้องเลือกไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ส่วนตัวของทรายเลยอะถ้าทรายเลือกได้นะ ทั้งสองอันเนี้ยทรายก็อยากจะเปลี่ยนไซส์ แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คือเดี๋ยวลดน้ำหนักเอา <laughs> ลดน้ำหนักแล้วเดี๋ยวข้อมือมันก็จะแบบเล็กลงไปอีกนะคะ มันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือใส่ได้แบบปกติเลย แต่ทรายแค่รู้สึกว่าถ้าเราจะใส่นาฬิกาอีกอันนึงเนี่ย มันจะเหมือนเหลือพื้นที่น้อย เพราะว่ากำไลมันลงมาที่แขนเราได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วทุกคนดู สี rose gold เห็นไหมคะ มันเข้ากับทรายมาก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 เลยอะทุกคน ก็แนะนำว่าเวลาที่เพื่อนๆไปที่ช็อปนะคะ ก็ลองหลายๆสีก่อน แล้วก็ลองดูว่าสีไหนมัน complement กับตัวสีผิวของเราใส่แล้วขึ้นมากที่สุดนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแบบอุ้ยไม่เอา rose gold หรอกเพราะว่าทุกคนบอกว่าสี yellow gold มันแบบคลาสสิกมันสวยกว่าอะไรแบบเนี้ย แต่พอไปลองจริงอ่ะอาจจะใส่สี pink gold สวยกว่าก็ได้นะคะทรายอะมีความ happy กับการซื้อ Cartier มากๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรื่องเป็นการอวดรวยหรืออะไรนะ แต่หมายความว่าเรารู้สึกว่าทั้งดีไซน์ทั้งวัสดุประสบการณ์ที่เราได้จากการที่เราซื้อ แล้วก็ถึงความใส่ใจของตัวงานเองด้วยนะคะ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคา แล้วก็เหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่อยู่กับเราได้แบบตลอดไปอะค่ะ ต่อให้เรามีลูกเราก็สามารถส่งต่อให้ลูกเราได้อีก เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องประดับที่ไม่ได้เสื่อมไปตามกาลเวลานึกออกปะ คือมันอาจจะมีรอยขูดขีดมีอะไรเพิ่มขึ้นอันนี้เข้าใจได้ แต่หมายความว่าเรื่องของดีไซน์เรื่องของคุณค่าของมันเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ ห้าสิบ ปีที่แล้ว Love เคยดังยังไง ตอนนี้ก็ดังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของทรายนะ ถ้าเราคิดอยากจะลงทุนกับชิ้น Jewelry เนี่ย ก็เลือกงาน Jewelry ที่เรารู้สึกว่ามันจะอยู่ได้ยาวนานไปเรื่อยๆนะคะ และยิ่งถ้าได้ใส่ทุกวันนะ ยังไงก็คุ้มค่ะทุกคนเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวสร้อยคอนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งล่าสุดที่ทรายซื้อมาจาก Cartier นะคะ เป็นสร้อยจากคอลเลกชันล่าสุดของเขาเหมือนกัน ซึ่งคอลเลกชันเนี้ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า เอง ชื่อว่า Clash de Cartier นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดของเขานะคะ นี่ ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ น่าจะคุ้นเคยกับโกมุนยองเนาะ ก็นางเอกอ่ะเขาอ่ะเหมือนได้ Cartier เป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าไม่รู้ คือทุกฉากจะต้องมีไม่แหวนก็สร้อยไม่สร้อยก็ต่างหูอะไรแบบเนี้ย คือใส่ Cartier ตลอดทั้งเรื่องเลย แล้วทรายก็แบบ เพิ่งมาดูแล้วก็แบบโอ๊ยเพิ่งตกหลุม แต่ว่าทรายอ่ะชอบแหวนเขานะ แต่ยังรู้สึกว่ามันยังมีความแบบต้องตัดสินใจก่อน แต่สิ่งที่ตัดสินใจได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าสร้อยตัวนี้ค่ะ คือทรายอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะคือคอโล่งมากๆเลย ไม่ได้ใส่สร้อยมานานหลายปีแล้วว่าคือใส่ถอดๆอะไรเงี้ย แต่เมื่อก่อนสมัยก่อนจะเป็นคนที่มีสร้อยที่ติดคออยู่ตลอดเวลาใช่ปะก็เลยนึกถึงขึ้นมา เราอยากได้อะไรสักอย่างที่อยู่บนคอของเราได้ตลอด นี่นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นสร้อยที่ทรายรู้สึกแบบดีไซน์มันใช่ ตรงเนี้ยคือถ้าเป็นแหวนเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือจะล้อมเป็นวงแล้วก็เป็นแหวนเลยนะคะ แต่พอมันเป็นสร้อยเนี่ย ด้วยความที่ตัวสายสร้อยอะมันก็จะมีแบบลูกเล่นเป็นดอทเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะสะท้อนแสงอะ ทรายรู้สึกว่าแบบสวยจังเลย แล้วทรายต้องการชิ้นที่สามารถอยู่บนคอของทรายได้กับชุดไหนก็ได้อะค่ะ แล้วก็อยากได้สร้อยที่เป็นสีทอง แล้วทรายไม่ค่อยชอบสีแบบเงินเงินเท่าไหร่สร้อยใส่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมทรายบอกแล้วมันมี character เป็นของตัวเอง มองจริงๆแล้วคล้าย bullet ใช่ป่ะ แต่ว่ามองอีกทีนึงถ้ามองไกลๆมันจะคล้ายๆลูกสนอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้ว inspiration คืออะไรแต่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าชอบ แต่ถ้าเป็นอันที่เป็นแหวนของ Clash de Cartier นะคะทรายมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆลายไทยอยู่เหมือนกันมีความเป็นลายดอกพิกุลโบราณอะไรแบบเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือทรายก็คิดว่าทรายอ่ะได้ใช้แน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็นของที่เลือกแล้วคิดแล้วว่าซื้อแล้วจะต้องได้ใช้จริงๆ คือไม่ได้ซื้อกะอวดหรือว่าซื้อแข่งกับใครอะไรแบบนี้นะคะ ที่ซื้อทั้งหมดก็คือซื้อเพราะว่าตัวเองอยากได้แล้วคิดแล้วว่าจะใส่จริงๆ เท่านั้นเลย นี่นะคะก็เป็นไอเทมของ Cartier ทั้งหมดนะคะ ที่ทรายมีอยู่ครอบครองณจุดนี้นะคะ <laughs> ในอนาคตหากมีอะไรแบบ add on เพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็จะทำวิดีโอ Open Box หรือว่ารีวิวการใช้งานอย่างเงี้ยนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ ตัวสร้อยนี่ทรายคิดว่าทรายจะไปเพิ่มสายอีกสักสองเซนอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มันแบบลงมาอีกนิดนึง ส่วนตัวกำไลเนี่ยถ้าจะใส่ติดมือจริงๆอ่ะก็คือต้องทำให้ตัวเองชินกับเขาให้ได้อ่ะเพราะว่ามันจะมีความรำคาญตรงที่ว่ามันหนักข้อมือเลยค่ะ รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเวลาเราออกกำลังกายแล้วเราใส่อะไรถ่วงไว้แบบนั้นอะเวลาอาบน้ำเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาบได้เนาะเพราะว่ามันเป็น solid gold มันแบบไม่มีอะไรที่จะไปกระทบแล้วทำให้มันเปลี่ยนสีหรืออะไร สิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือพวกรอยขนแมวต่างๆ ซึ่งมันต้องเกิดอยู่แล้วนะคะ เกิดช้าเกิดเร็วยังไงก็ต้องเกิด แต่เรื่องที่ทรายรู้สึกรำคาญตอนที่ใส่แล้วต้องไปอาบน้ำหรือทำกิจวัตรประจำวันของเราอ่ะก็คือทรายเป็นคนติดทาโลชั่นมาก พอทาโลชั่นไปที่แขนปุ๊บเนี่ยไอ้ความวิ้งวิ้งของเขาอ่ะก็คือจะโดนโลชั่นกลบไปหมดเลยแล้วต้องคอยเช็ดนะคะ ซึ่งใน cleaning set ของเขาอะค่ะเขาก็จะมีผ้ามาให้เช็ดเหมือนผ้าสำลีอะไรแบบนี้ที่เอาไว้เช็ดเครื่องประดับนะคะ ก็สามารถเช็ดได้แต่ถ้าเช็ดบ่อยเกินอ่ะก็อาจจะทำให้เกิดขนแมวเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้ ต้องลองดูแต่จริงๆแล้วของซื้อมาใช้อะค่ะก็อย่าไปคิดมากค่ะมีรอยมีอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ริ้วรอยต่างๆที่เกิดขึ้นบน Cartier นะคะเพื่อนๆคิดเอาไว้ว่ามันไม่ใช่ริ้วรอยเฉยๆแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตของเรา แต่ละเส้นแต่ละจุดแต่ละแผลนะคะ คือช่วงเวลาต่างๆในชีวิตของเรานะคะ คิดแบบนี้จะได้สบายใจนะ ของซื้อมาต้องใช้ไม่ได้ซื้อมาเก็บนะคะ ถ้าใครจะซื้อไว้เก็งกำไรอะไรแบบนี้ทรายบอกเลยว่าไม่ต้อง เพราะว่าใดๆเหล่านี้มันมีขายอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้แบบทำออกมาเป็น limited edition หมดแล้วหมดเลยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรราคาจะขึ้นหรือจะไปขายใดๆอย่างเงี้ยคือไม่ต้องเลยค่ะ ตังไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนลองดูแล้วกันว่าตัวเองดูแล้วแบบชื่นชอบตัวไหนถูกใจอันไหนหรือว่าถ้าใครมีคำถามอยากจะเพิ่มเติมอยากจะถามส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ส่งข้อความมาถามทรายได้นะคะ ถ้าเป็นทาง Instagram หรือว่า Facebook เนี่ยอาจจะตอบเร็วกว่าทาง YouTube นะคะ ยังไงก็ลองกดติดตามกด subscribe ดูนะคะ มีอะไรก็อยากให้ช่วยก็ยินดีนะคะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะทุกคนแต่ถ้าใครจะมายืมเงินทรายกดบอกเลยนะบอกเลย <laughs> วันนี้ทรายลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ใน vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย